สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง เวทีเฮาใกล้สิตั้งเสร็จแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องคะหันหน้าใส่กันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจินสิพาไปชมใกล้ๆ พี่แอนไปใส่จ้า <laughs> ตรงนี้ครัวเรานะคะ พี่น้อง บางส่วนก็มานั่งใต้อาคารค่ะ พี่เติ้ล แฟดหนูมันออกไหม
ครับ ไม่ออกครับ
โอเค ขอบคุณครับ หนูคือว่าหนูเปิดแฟลชมาอยู่มันคือบ่ออกแม่
ไปไป
หลงลำแดงไม่มีด้วยล่ะ
วันละ300พอดำนะ
อิหยัง รับจ้างตีมื้อแลงอ่ะ
ป้าบอกให้อย่าเด้ออย่าเด้อ
อดีเต้นอีหลาบ่
แมนเอาใส่ไฟเงามาอยู่แน่
สายไฟยาวอันใด
สายสีดำอ่ะ ฮะ
ยืมบ่ได้
เอายืมเจ้าแม่
เอาเขาชาร์จรถอยู่แหม
ฮะ
ลำแดงไทยอ้อได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาไปไว้นาเต้นล่ะ
สิเอาเยายนางใส่
อยู่ต้องปู
ฮะ
หลังรถทั้งหลังปูน
มันมีปูนอยู่บ่ข้างเนี่ย
บองที่เรานั่งเนี่ย เอาไปไว้นาเต้นล่ะผมว่าจะแอบ เป็น
อยู่ไสเต็น
ฮะ
กลางไป
กลางแล้วนั่นแหละแอบ
อ๋อ โอ้ย บ่เห็น <laughs> โอ้ยบรรยากาศค่ะ
มองบีบีอยู่
ใส่
หลบทาง
ว้าว มองแม่บีบ่เนี่ย มองเออเด้ ใส่
ก็ว่ามั่นใจนะคะ
โอ้
ยายกันอยู่ปัน
มื้อแลงเออบ่ได้ขึ้นเต้นดอกค่ะ
เอ้ย
บ่
ระดับ
มันสิค้าเล่นสวนสนุกอยู่เนี่ย
เล่นตะลูดกันเด้อบ่ได้เต้นดอกสิว่าเนาะ
ตะลูด
เออเขาว่าไม่สึกของตัวใช่ไหมอ่ะบางหันบายบายก็ไม่ต้องหันแล้ว
แม่อย่าฟ้าวเด้อ
อ๋อ
มุข่อยยากอยู่
เอาโอ้ยอีหล่า
สวัสดีค่ะ
มุข่อยยากอยู่แม่
สวัสดีค่ะ ไปไหนน้องอีหล่ากินข้าวกินน้ำไป
กินแล้วจ้า
เอาบางเว้นแหมบางเว้นไม่ได้ลงไปบ่
ลาหัวก็ตื่น ไปแล้ว
เตี้ย
ผู้เจ้ามาหนูลงไปว่าพ่อกันใช้มาส่งอั่นพี่กับไอ้น้องไม้บ่
เอาเตี้ย คนปลาแซ่บๆคนปลาก็มันทอดหมูเห็นบ่
ลงไปที่หลังหมู่
นี่มูกินเขาบ่ล่ะ ยิน
บ่จ้า
ไม่ได้กินเตี๋ยได้กินบ่ นี่เราสมพักเนาะ
<laughs> จ้า
คลิปแม่งามงามเห็นบ่ไอ้เห็นไอ้แชร์บ่
เห็นแล้วจ้า
แชร์เลยบ่
หนูลงแล้วหนูก็นอนเลย
เห็นบ่
จ้า
เลื่อนๆเห็นบ่ไอ้แชร์อีกแชร์จะมาเต็มเฟซเลยตัวนี้ แล้วที่นั่งได้ล่ะ
เป็นจั่งใดแน่ค่ะมื้อนี้
ฮะ
ไปไสมามื้อเนี่ย
โอ้ยอยู่นี่อะไรหลายคลิปแล้ว
บ่ค่ะ
ไป หาไปเบิ่งงัวไปหาปลาขวัญแน่หลายอยู่เห็นบ่
<laughs> เอาไปหาปลาขอนพร้อมติ
เออ เอาปลาขวัญพร้อมนี่บ่เราให้มาหน้างานเนี่ย
จ้า
มันคือมืดแต่บุ
มันมืดนี่
มันอยู่หน้างานมันเนี่ยมันมืดปะเนี่ยมันไม่ได้ขีดตมพร้อม ที่เรางาน
ย่างไปเบิ่งจักหน่อยก่อนนะพี่ปิติ
เนี่ยไป
พี่พวงมณี เต้นนี่คือดีแท้เนี่ย นี่เด้อเออ นี่เด้หม้องนั่งนะ นั่นแหมได้ผู้หนึ่ง ไปเข้าไป
อีเดีหอม
โอ้ย <laughs> แม่นบ่
เมียน
ยุงจ๋อบัดนี้
เบิง ตะลูดไม่ให้เบิง
ปื๊ดเออพอดีกับผู้นี่เลยอ่ะ <laughs>
หอม เปิดตัวนักร้องสาว น้องจินวลิศลา
อ๋อต้องว่าตุลูดก่อนแม่นบ่จั่งค่อยไปขึ้นฮ้านได้
แม่ต้องมาตะลูดแล้วก็ เพิ่นก็สิตั้งกล้องไลฟ์สดอยู่นี่
<laughs>
บ่าวผู้ไทย
ขอบคุณสำหรับการลาเต้นหนึ่งวันนะคะ
ไม่ให้ลาค่ะวันนี้ห้ามลาผู้ใดก็ลาบ่ได้
กินน้ำยาปลาผนุ่มยังดีๆอยู่
แม่หวัดดีค่ะ
หันใจใหญ่ค่ะ ใจใหญ่ไข่ก็หันใจปลา
มันนั่งได้ปกติเลยไม่ได้เป็นอย่าง
โอ้ตาย
ใต้เวทีอ่ะ
เขาอยู่เป็นหมูในสูบ่มีหมูอยู่ด้วยนี่
นั่งใต้เวทีบอก
บ่มีหมูอยู่ด้วยเลยตอนนี้
บ่มีแล้ว
ที่ใหญ่สุดท้ายนี่ก็ฝุ่นแล่นฝุ่นฟังฝุ่นแม่
เพราะว่ามันบริเลยอ่ะใต้เวทีอ่ะ
แม่ชอบพอดี
เออใต้เวทีก็เปลี่ยนได้มันบ่ได้
ไปซื้อผ้ายางมาใส่จะคืน
เปลี่ยนมาคักเลยอ่ะ
กูเสียใจแล้วกูจะน้ำตาไหล
โน่นนั่งใต้เวทีบอก
เสียจุยเลย
แกจุยตีมือหามือแล้วมันก็เต้นดี จักมือเลย
<laughs> แม่โมโหเหรอ
เออ
เอา ทำใจละหน้าฝน <laughs>
มันน่าเหมือดแต่จะได้หนาฝนนี่มันจะฝนหอดจักปี
สรุปหน้าฝนหรือหน้าหนาว
ในหนาวหรือในฝน
ตกซุมื้อโพดเนาะมันก็บ่แห้งแล้ว
เกตออกให้ในกรอบเอ้ย
ฮะ
เกตข้างออกให้ในสะดอก
แม่เพิ่นว่าจะเป็นรถเกต รถเกตหรือรถโจก
เกตข้างให้แม่นะโอ้ยไม่ธุระกันมาหอด
ทางนี้เวทีวงหนึ่งนะคะ ทางนี้ค่ะ เวทีวงหนึ่งนะคะหันหน้าไป ปูนเวทีวงสองค่ะพี่น้องค่ะ รถบัง
พลอย
ไปทางใดละเนี่ย บรรยากาศหลังเวทีเด้อค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะเพราะว่าทุกอย่างบ่ทันได้เสร็จนะคะ เต็นท์หนูอยู่ไสไอ้เจ ย่างไปทางนำเจ้าติ เพราะว่ามันติดตมจักหน่อยนะคะ ก็เลย ทุกอย่างบ่ทันได้แล้ว พี่เหมียวไม่เห็นพี่เหมียวเลย
อันใดป้า
แรงมาก
<laughs>
โอ้มาหยังสะดิ
บูมาหาหม้องย่างนำเพิ่นนี่แหล้ว อืม เฮ้ยมีฮอดหม้องออกกำลังกาย <laughs> โอ๊ยบ่เห็นอิหยังเลย ลงบ่ได้แล้วบัดนี้มันบ่หยุด โอ้ตาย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 
มันจะติดปาม ได้ยิ่งไง
เฮ็ดดู เขาเฮ็ดจั่งใด อ๋อ เอ๊บ อืม
ก็สิได้กำลังขา
อืม
แต่ว่าปวดขาอะไรเอาไปครับ หาอีเบียกกัน
ไปเฮ็ดเวียกให้มันแล้วมันเออโอ
ป้าอะไรจะทักเด้อล่างก๊ลมนั้นโต
ย ฮะ
ล้างอันกลมๆจะน่ะล้างขนมแข็งโต๊ะครับ อันนี้รอกมันน่ะ แล้วจะหา ตายแล้วไปซื้อไม่จ้อย เขาทิมเขาพ่วงมันหลาย
อ๋อ ลังน้ำแข็งอิหยัง
ล้างน้ำแข็ง ล้างกลมล้างกลมนั่นหรอ ล้างกลมเจ้า
เออ รู้แล้วลังน้ำแข็งอิหยังคือสิได้ทับใส่จนแตก
ล้างน้ำแข็งคือ อันนี้รอกมันแตกพอไปเปิดเบิ่งเอ้าสิ่งลงมาโต๊ะแตก เขาเจ้าเลี้ยงบดีเขาจะเอาไปข้างนอก
โอ้ย มันหายากเดะ
บอสเอาเสือกบริสูตรผูกเอา มันมีคอยเหตุหาวิธีเหตุ
ตัวล็อกหักเลยแม่นบ่
เออ
แล้วฝามันอยู่ไสล่ะบัดนี้
มันอยู่ตรงล่างมัน
อยู่คันขาวใช่ไหมของจินอ่ะ
ใช่อยู่คันคาหมด บ่ยากดอกแม่เดี๋ยวหนูเคลียร์ให้ฮะ
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวหนูหาแน่เฮ็ดให้
อย่าให้ข้อยยากเด้อแม่เด้อ
ปีตำนานลังจิน จินคำผุนร่วมมิตร
แต่ที่จริงมันก็พอเกษียณแล้วล่ะเนาะมันกระโดดแห้ง
<laughs> เอาว่าคักแท้
แต่ถ้าฝาแตกมันก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าตัวล็อกมันหัก
มัน ใช้ได้หมดแหละ แต่ว่าตัวล็อกมันหักมันก็เลยต้องเงื้องขึ้นจั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิหาแนวมัดให้พี่น้อง
ไปเต้นเวทีคุณกับบอสดิ
อืม เอาเวทีพู้นก็วงสองเต้นเด้แม่
บ่มีค่ะ อ่านโซเซกแต่แจ้งสีเสียงซื่อๆ
นี่
เขาเจ้า
สิบ่แล่นตามอันนี้ติเนี่ย
จะเรียนตามเด้อ
แนวออกกำลังกงกำลังกายเนี่ย
มีของกระจัดเองด้วยค่ะ
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง ทั้งมืดทั้งหยังแบตโทรศัพท์เปิดก็บ่ออก
ของกัดเอง
โอ้เมิน เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณพี่บิวตี้ด้วยเด้อค่ะ เป็นกลางเต็นท์อีหล่ะแล้วไปเต็นท์อุ๋งอิ๋งอ่ะ
แล้วแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
แล้วจะยกล้างเขาเต็นมาแอมอันนี้ก็แล้วก็ยกล้างแล้วก็ต่อพื้นต่อฟ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ